คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านที่เรียกว่าทาวอยู่แถวทาวน์อินทาวน์นะครับ อยู่กันที่ร้านนายเรืองลาบเป็ดถนนศรีวรานะครับมาดูเมนูกันว่าเมนูวันนี้มีอะไรแล้วอุ้ยมาเจอใครครับเนี่ย
แซ่บ
สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ กุ้งแช่น้ำปลา
พี่ชาชาค่ะ
เป็นไงบ้างครับอาหารที่นี่เป็นไงบ้างครับรสชาติ
อืม
เรียกว่า
เหนือคำบรรยายค่ะ
เดี๋ยวคำบรรยายคืออะไรครับ
คือมันอร่อยแล้วมันแซ่บแล้วก็หยุดไม่ได้
ชอบกิน
ว่าอยู่ไม่ได้
ชอบกินอะไรกันบ้างเอ่ยที่นี่
ส้มตำค่ะ
ส้มตำ
ส้มตำแล้วก็ปากเป็ดค่ะ
อ๋อ
จานที่สองแล้วจ้า
อืม
ส้มตำนะคะ
ส้มตำอะไรเอ่ยส้มตำเนื้อส้มตำ ปลาร้าอะไร
ปูปลาร้าแซ่บนัว
ส้มตำปลา ส้มตำปลาร้าตำมั่ว มีทุกอย่างไงตำซั่วมั่ว
ตำซั่วมั่ว <laughs> แซ่บนัวโอเค
นัวมีทุกอย่าง เผ็ดมากจ้ารสชาติเผ็ดมากจ้า
แคบหมูค่ะ
โอ้โหอร่อยมากๆเลยฮะต้องมาติดตามกินกันที่นี่เลยนะฮะ อร่อยมากๆแนะนำเลยนะครับ